นะครับของมือที่แผ่ออกไปเนี่ยก็จะต้องพร้อมเพรียงกัน แล้วแต่ละคนเนี่ยอย่างคนหน้าก็จะไม่ได้เห็นนะครับ ว่าคนหลังนั้นทำอะไร เพราะฉะนั้นผมเคยเห็นตอนฝึกซ้อมครับ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยเรียกว่ามีระเบียบอย่างมาก
โอ้โห
แล้วก็การซ้อมแต่ละคืนนั้นบางทีแสดงเสร็จ ยังไม่พอใจก็มาซ้อมใหม่
อืม
คนปากน้ำโพเนี่ยตอนที่มาเยี่ยมชมกันตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์นั้น หลายคนอยากที่จะเข้าไปขอถ่ายรูปหลังจากแสดงเสร็จแต่ว่าก็
ค่ะ
จ๋า
ต้องมีการซ้อมเพื่อให้ค่ำคืนนี้ออกมาสวยงามที่สุด
เออไม่ได้บังเดี๋ยวถ่ายไว้
เลยนะครับ คนข้างหลังเนี่ยจะเป็นคนที่สูงมากนะครับ แล้วก็เวลายื่นมือออกไปเนี่ยจะต้องเหยียดให้สุดนะครับ
อืม
ทุกวินาทีไม่สามารถที่จะผิด จังหวะได้เลย เพราะว่าจะเห็นชัดเจนนะครับ แต่ว่าผมติดตามมาตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
ค่ะ
คือสมบูรณ์แบบทุกครั้งครับ
นอกจากท่วงท่าแล้วก็ลีลาที่เป็นจังหวะนะคะแล้วก็ การชูมือนะคะหรือว่ายื่นมืออย่างพร้อมเพรียงแล้วในส่วนของนักแสดงเองก็คงจะต้องมีการดูแลในการบริหารร่างกายด้วยนะคะ
ครับต้องใช้ความเข้มแข็งของร่างกายเป็นอย่างมาก แม้ว่าการแสดงชุดนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นคนที่อยู่หน้าสุด แต่ผมเคยที่จะไปดู เบื้องหลังเนี่ยทุกคนนั้นจะยิ้ม
ค่ะ
ด้วยความรู้สึกที่เบิกบานกับการแสดง เพราะว่า กวนอิมพันมือนั้นก็เหมือนเป็นหนึ่งในการแสดงที่เป็นมงคล ที่ปักกิ่งเนี่ยจะแสดง ในอากาศ ในบนพื้นผิวน้ำแข็งและพื้นผิวน้ำด้วยเป็นการแสดงที่ครบชุดนะครับ ซึ่ง พอเรานำเข้ามาแล้วเนี่ยก็พยายามมาหาจุดที่ลงตัวที่สุด แล้วเราก็ได้ว่าเนี่ยแหละนะครับ การจัดแสงเป็นสิ่งสำคัญแล้วทางด้านคณะนั้นก็พอใจมาก ช่วงแรกของการแสดงนั้นเพลงอาจ จะอยู่ในบรรยากาศของความศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมีความสนุกสนานเพิ่มเติมขึ้นมาครับ
มีจังหวะที่ค่อนข้างที่จะเร่งเร้ามากขึ้นนะคะ
ทันสมัยครับ เป็นการแสดงกวนอิมพันมือที่ต้องบอกว่าทันสมัยมาก คนเนี่ยพอถึงจังหวะช่วงทำนองที่สนุกสนานแล้ว ไม่มีใครนะครับ ที่จะละสายตาไปจากสาวน้อยจากประเทศจีนนี้ได้เลยครับ
ค่ะ เสน่ห์ของการแสดงชุดนี้นะคะก็คงจะอยู่ที่ความพร้อมเพรียงนะคะแล้วก็รวมไปถึงรอยยิ้มในส่วนของนักแสดงแต่ละคนด้วยนะคะ
นี่นะครับ ทุกคนนั้นจะไล่เรียงลำดับพร้อมเพรียงนะครับ เป็นกวนอิมที่มาเพื่อที่จะ ให้ขวัญให้มงคล กับคนปากน้ำโพและชาวไทยทั้งประเทศ เพื่อที่จะให้การ ปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ นั้นอุดมสมบูรณ์ แต่ว่านี่นะครับบรรยากาศการแสดงที่ซ้อมกันมานั้น พร้อมเพรียงกันนะครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นสิริมงคลด้วยนะคะก่อนที่จะขึ้นต้นรับปีใหม่นะคะหรือว่าวันเริ่มต้นปีสำหรับชาวจีนนะคะได้ชมการแสดงแบบนี้ก็เป็นสิริมงคลด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่าเริงแล้วก็สนุกสนานด้วยนะคะ
ซึ่ง ครับผม ปีนี้เนี่ยงานตรุษจีนเรียกว่าอิ่มตาอิ่มใจอิ่มบุญซึ่งนี่แหละนะครับภาพของความอิ่มตา แล้วพอการแสดงจบทุกครั้งเนี่ยบรรยากาศจะอิ่มใจ ซึ่งบรรยากาศรอบข้างนั้นคนปากน้ำโพเนี่ย และคนที่มาจากทั่วทุกประเทศขออภัยนะครับทั่วทั้งประเทศมาที่การแสดงสดแล้วเนี่ยจะได้ยินเสียง บรรยากาศ และแสงสีทุกอย่างนะครับที่เตรียมพร้อมเอาไว้ คนแสดงแต่ละท่านนั้นก็เรียกว่าเป็นกันเองนะครับเสร็จสิ้นการแสดงทีไรเนี่ยก็จะมาให้ถ่ายรูป
ค่ะ
เพื่อความพร้อมเพรียงนะครับ ค่าชมที่ปักกิ่งเนี่ย ค่าตั๋วแพงสุดเนี่ยประมาณ 5,000 บาท
แต่ว่าวันนี้นี่ชาวปากน้ำโพรวมถึงคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยได้ชมแบบไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วเลย
ครับผม
นะคะ เป็นการแสดงจากคณะกวนอิมน้ำทิพย์เทียนหลงหยวนนะคะ
ครับ มีเพียงแค่คณะเดียวเท่านั้นนะครับในประเทศจีน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีการพัฒนานะครับหนึ่งคณะเนี่ยก็อาจจะมี2ชุดเพื่อที่จะบางครั้งเนี่ยต้องมารับภารกิจต่างประเทศแต่ว่าความสมบูรณ์แบบหรือว่าความเป็นดั้งเดิมเนี่ยยังคงครบถ้วนไว้เหมือนเดิม ไม่ใช่แค่ท่ายืนอย่างเดียวนะครับท่านั่งเนี่ย บางคนนั้นแทบที่จะต้องเอาขาเอาเข่านั้นแนบลงไปกับพื้นแต่ว่าแม้ว่าข้างล่างนั้นอาจจะ ต้องใช้พละกำลังมากแต่ว่าด้านบนจะต้องอ่อนไหว
ค่ะ
นะครับ การแสดงทุกวันเหมือนกันหมดนะครับ ที่บอกเหมือนกันนี่คือความพร้อมเพรียง
ค่ะ
จะต้องสมบูรณ์แบบทุกคนจะไม่มีการ ดึงจังหวะ การแผ่ขยายของมือออกไปเนี่ย ทุกคนนั้นฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีครับ
คุณพัฒน์เองได้มีโอกาสไปชมการแสดงแล้วก็เบื้องหลังการซ้อมใกล้ๆด้วยนะคะจริงๆแล้วนอกจากว่าตัวนักแสดงเองที่ต้องทำงานกันอย่างหนักผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการแสดงด้วยอย่างเช่นคุณครูผู้ที่ฝึกสอนนะคะ
ครับ ครับ
เขามีความเป็นกันเองหรือมีความน่ารักมากน้อยขนาดไหนคะ
ตอนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยก็เป็นกันเองมากนะครับแต่ละคนนั้นอายุก็จะอยู่ในหลักประมาณ17ปีถึง 22ปีนะครับ
อืม
แต่ละคนเนี่ยฝึกซ้อมมาตั้งแต่อายุ14ปีที่ผมสอบถามมาแล้วก็ฝึกซ้อมมาแต่ละคนถ้าจะมาเวที
ค่ะ
ที่ต่างประเทศอย่างเช่นที่ประเทศไทยวันนี้เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า5ปีครับ ในการเล่นที่ปักกิ่ง
โอ้โหเรียกได้ว่าต้องมีความชำนาญ
ครับ
นะคะ แล้วก็มีความรักแล้วก็ทุกอย่างทำทุกอย่างออกมาเนี่ยเป็นเหมือนหนึ่งในชีวิตของเขาเลยทีเดียวนะคะ
ครับผมนี่นะครับที่ผมเรียนให้ทราบว่า ใน ขบวนในท่าท้ายที่สุดเนี่ยความเข้มแข็งจะปรากฏอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างความอ่อนไหวของ มือของแขนแต่ว่า ส่วนขาเนี่ยจะต้องเข้มแข็งเป็นอย่างมากเพราะว่า ไม่สามารถที่จะแสดงความอ่อนแอออกมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็จะมีการอวยพร ผ่านสัญลักษณ์ที่เป็นการจัดเตรียมมานะครับเพื่อให้เป็นมงคลกับชาวไทยทั้งประเทศ
ก็เรียกได้ว่านะคะศิลปะการร่ายรำตามแบบจีนนะคะก็ได้สร้างสีสันที่สวยสดงดงามนะคะแล้วก็ให้ความสดชื่น กับคุณผู้ชมทุกสายตาสะกดทุกสายตาได้อย่างดีทีเดียวในค่ำคืนนี้นะคะ ความยาวของการแสดงชุดนี้อยู่ที่ประมาณ
7 นาทีครับ
เป็นมาตรฐานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เชิญคุณ
มันโกหกอย่าไปเชื่อมันนี่7 นาทีกว่าแล้วเนี่ย
ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับที่ ให้ความเป็นสิริมงคลนะครับให้ปีนี้เนี่ยทุกคนในประเทศไทยมั่งมีสีสุขกับความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารครับ
ค่ะและนี่ก็คือการแสดงนะคะในส่วนของ